โอ้โห นี่คือการแต่งตัวในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเท่มากเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์กลับมาอีกครั้งรีวิวเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิว พี เค นะครับ พร้อมด้วยการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน เอ ที่สองนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้แนวจัดแจกหนักมาแล้วฮะทุกคนครับผมเขาบอกว่ามีกิจกรรมแชร์แจกเพชรด้วย หนึ่งพัน ล้านนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ของอัปเกรดเยอะมากแล้วก็เป็นแนวที่หลายๆคนชื่นชอบก็คือเป็นเซิร์ฟแนวจัดแจกหนักนั่นเองไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟนี้กันนี่เปิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะฮะช่วงเวลาบ่ายสามโมงเย็นนะครับกับ เอ ที่สองของเขานะส่วนของจัดแจกฟรีครั้งแรกนะฮะมีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยตามสไตล์เซิร์ฟเวอร์แนวจัดแจกหนักนะครับแล้วก็จะมีพวกมุกค่าประสบการณ์ที่จะแจกมาฟรีอุปกรณ์สัตว์ขี่สัตว์ขี่ออฟธาตุนะครับแล้วก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับออฟธาตุนะครับแล้วก็เป็นกล่องเอกลักษณ์ที่เซิร์ฟ พี เค เนี่ยเขาทำขึ้นมานะครับเป็นของแรกเลื่อนขั้นปีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปีกแจกระดับไหนแจกในระดับขั้น สิบสอง แล้วก็จะมีพวกของแฟชั่นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดแจกมาให้คุณผู้ชมนะครับผู้เล่นได้ใช้งานฟรีๆครั้งแรกครับนี่ฮะโอ้โหโคตรเท่เลยใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแนวแบบล้ำยุคหน่อยก็ผมแนะนำเลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะดูครับ <laughs> เอลถือเป็นดาบได้ครับทุกคนครับนี่คืออนาคตของเกมมิวที่แท้ true เลยนะครับอันนี้คืออาวุธแฟชั่นตัวอัปเกรดใหม่ที่เราฟรีข้ามขั้นนะครับเอลถือดาบฮะฟันไม่ฟันนะแต่ว่ายิงดาบได้นะครับนี่อะไรอ่ะโอ้ยของแฟชั่นเหรอเดี๋ยวปวดสวมใส่ปีกอ๋อเป็นปีกแฟชั่นครับเมื่อกี้ผมกดใช้งานเหลี่ยมข้าม quest ไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองใส่ของที่เขาจะแจกมาเป็นของอัปเกรดใหม่ด้วยนะเดี๋ยวเราจะดูกันว่าสวยงามแค่ไหนนั่นเองนะครับมีมุกคาบจบการแจกมาฟรีครั้งแรกในกิจกรรมคาด้วยนะครับเมื่อกี้ผมกินไปแล้วแล้วก็มีเกี่ยวกับอาวุธแฟชั่นตัวอัปเกรดใหม่แจกมาฟรีด้วยครับอ๋ออันนี้เป็นธนูโมเดลขั้นแปดครับแจกมาฟรีสวยมากเลยเอ้าไอ้เมื่อกี้เรามีแล้วนะครับส่วนพวกนี้เป็นพวกชุดแฟชั่นนะครับที่เขาจะแจกมาฟรีฮะอ๋ออุ้ยสวยมากทุกคนฮะอันนี้คือชุดแฟชั่นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยครับผมโคตรเท่เลยนี่ไงฮะอือหือแต่ละอย่างโคตรเท่เลยครับเขาก็จะแจกมาให้เราฟรีๆเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคือเป็นของที่แบบว่าในหลายๆเซิร์ฟเวอร์อาจจะยังไม่แจกแต่เซิร์ฟนี้แจกให้นั่นเองให้เราใช้งานนะครับเน่อันนี้ก็มีด้วยชุดแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นชุดนักรบคลังนั่นเองนะครับจัดแจกมาฟรีใหม่อ่ะโคตรเท่เลยนะฮะโอ้โหสวยมากชุดนี้ไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวมีอีกหนึ่งชุดครับอันนี้เป็นชุดเกราะสวรรค์นะครับแฟชั่นอัปเกรดใหม่หุยเฮ้ยคือตัวนี้ผมไม่เคยเห็นจริงๆเลยครับสวยมากตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดแน่ๆเลยฮะโอ้โหโคตรเท่เลยครับทุกคนครับ เซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายอมใจนะที่เขาจะแจกมาฟรีแล้วก็เป็นตัวอัปเกรดใหม่ด้วย Mew พี เค นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราแต่งตัวหล่อๆเท่ๆกันแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูของแจกฟรีอย่างอื่นมีอะไรบ้างอันนี้กล่องอะไรเอ่ยอ๋อหีบสุ่มรอยเท้าอันนี้ล่ะหีบสุ่มเครื่องประดับครับอันนี้เป็นกล่องหีบสุ่มอัปเกรดไอเทมอุปกรณ์สัตว์ขี่แล้วก็จะมี magic crystal วิญญาณดาวผลไม้นะครับยี่สิบเอ็ดลูกหนึ่งลูกห้าร้อย status นะครับห้าร้อยแต้มถาวรแจกมาให้เราฟรีนะฮะรอยเท้าเขาแจกมาเมื่อกี้ มีเยอะมากเลยมากกว่าสิบรายการที่เขาจะแจกมาในกล่องสุ่มนะครับนี่นะครับผมนี่คือของแจกฟรีทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MuPK นะครับเรียกได้ว่าแจกหนักจริงๆเลยในเซิร์ฟนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมในคากันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรายละเอียดกิจกรรมในคา <laughs> ขอผมดูก่อน เวลาที่ผมเดินถือดาบโดยเล่นเป็นอาชีพเอลเนี่ยมันดูแปลกๆเหมือนกันแฮะ <laughs> ทุกคนดู เอลถือดาบครับรอยเท้าก็แจกมาฟรีนะคือครั้งแรกหล่อเลยใครอยากจะแบบแต่งตัวหล่อๆนะผมแนะนำเซิร์ฟนี้ฮะเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือหล่อเลยนะครับแล้วก็เลวงเลเวล ของทุกอย่างก็แจกมาฟรี support ให้สำหรับคนที่เข้ามาเล่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ อี เอ็กซ์ พี ข้าม quest อะไรก็ตามแต่จัดแจกให้ฟรีเลยนะครับนี่ดู <laughs> พี่เดี๋ยวดูดาบกันทุกคน เวลายืนนี่ดาบจะแบบพิงหน้าอกฮะดู ซูมเข้าไปใกล้ๆฮะ ขอแวะเล่นหน่อยขอแวะเล่นหน่อยครับทุกคนดู เอลถือดาบครับในเซิร์ฟนี้นะฮะมิติใหม่แห่งการเล่นเอลครับเนี่ยดูเวลาท่าเดินถือดาบครับปกติเอลมันเล่นธนูใช่ไหมครับทุกคนดู <laughs> ของแฟชั่นทำให้เอลเปลี่ยนไปนะครับ <laughs> อ่ะส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคานะครับมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับเทศกาล login รายวันครับได้รับเป็นมุกภาพประสบการณ์หนึ่งร้อยชิ้นแน่แล้วก็เป็นกล่องสุ่มนะครับสำหรับไอเทมแรกแล้วก็กล่องสุ่มเลื่อนขั้นอุปกรณ์ห้ากล่องแล้วก็จะเป็นเพชรด้วยห้าสิบล้านเป็นเพชรปลูกติดแล้วก็จะเป็นพวกปีกแฟชั่นส่วนราชาเติมเงินจะได้รับเป็นพวก ตัวสัตว์ขี่นะออฟท่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นพูดนะครับพิเศษนะฮะเป็นมังกรไฟทองพิเศษราชาเติมเงินออฟห้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นปีกไทย พี เค หกสิบสอง ปีกอัปเกรดใหม่แล้วก็จะเป็นอาวุธแฟชั่นตัวใหม่แล้วก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับเป็นกล่องเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับกล่องอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาสิบกล่องแล้วก็ฉายาราชาเติมเงินนี่คือใน choice โปรเติมเงินราชาเติมเงินนั่นเองนะครับราชาใส่ฟรีจะได้ของ drop ลงมาฮะเป็นพวกคูดปีศาจ Queen of สองนะครับแล้วก็จะเป็นสัตว์ขี่ที่ drop ลงมาเป็นของบัตรราชาเติมกล่องแรกกับอะไรเนี่ยบัตรกำนันนะครับผมบัตรกำหนัดนะครับแจกมา ห้าพัน นะครับนี่คือราชาสำหรับสายฟรีข้างล่างก็จะเป็นโปรเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นกล่องนะครับสำหรับเลื่อนขั้นแล้วก็เป็นผลไม้ หนึ่งพัน ลูกเลยแน่แล้วก็จะเป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะตาแลกเปลี่ยนนะครับอุปกรณ์สัตว์ขี่จากมาขั้นสามสิบเอ็ดบวกยี่สิบและลาแปดสิบออฟ ห้า เปอร์เซ็นต์ ข้างล่างก็จะเป็นพวกอดอกไม้เป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่กล่องนะครับอุปกรณ์สัตว์ขี่แฟชั่นสัตว์ขี่นั่นเองนะครับเติมเงินรายวันข้างล่างสุดแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นพวกของแฟชั่นของแลกซะส่วนใหญ่นะครับพวกค่าประสบการณ์ก็แจกมาให้เราด้วยโปรเติมเงินสะสมนะครับจะได้รับเป็นเครื่องประดับเป็นอาวุธแฟชั่นแฟชั่นสัตว์ขี่ข้างล่างสุดเป็นเซตพูนะครับอุปกรณ์ขั้นห้าสิบนะครับแล้วก็จะเป็นผู้เจาะธาตุออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ แจกมาให้เติมเงินสะสมนะครับปีกอัปเกรดใหม่แจกมาเยอะมากพร้อมด้วยอาวุธปีกแล้วก็เครื่องประดับแจกมาในโปรเติมเงินสะสมมีกล่องสุ่มของแฟชั่นให้เราด้วยโปรโมชั่นเติมเงินสะสมครับส่วนเติมเงินสะสมวันนะฮะได้รับเป็นของแรกเป็นกล่องเป็นตัวสัตว์ขี่ออฟธาตุนะฮะตัวนี้ออฟธาตุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แจกมาให้เติมเงินสะสมต่อวันครบหกวันนั่นเองนะครับแต้มเติมเงินยังสามารถมาแลกเป็นกล่องนะครับสำหรับอัปเกรดเลื่อนขั้นทั้งอุปกรณ์สัตว์ขี่อุปกรณ์ติดตัวกล่องสุ่มแฟชั่นรวมก็ตามแต่ก็มีให้แลกใน choice แต้มเติมเงินแลกของนะครับสัตว์ขี่ยังสามารถไปรีออฟได้นะครับมีสามชนิดพิเศษธรรมดาแล้วก็ราชาเติมใส่ไข่นะฮะแลกทั่วไปนะครับอันนี้เป็นแลกตัว น่าจะเป็นของเติมที่เราไม่ได้ใช้แล้วเอามาแลกเป็นของไอเทมแลกได้นะครับอย่างเช่นแลกเป็นพวกตาแลกเปลี่ยนหรือว่าผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับสัตว์ขี่นะฮะ choice แรกครับตัวนี้มีสามระดับมีพิเศษกับราชาเติมกับธรรมดาสายฟาร์มสายเติมแลกได้ option โหดไปตามลำดับขั้นนะครับรวมถึงพูดด้วยเหมือนกันเลยในส่วนลูกเล่นตัวนี้ก็คือแลกทั่วไปพิเศษแล้วก็ราชาเติมนะครับความโหดตามระดับขั้นยันเหมือนกันนะทุกคนครับส่วนลูกเล่นในยันเนี่ยคุณสมบัติก็จะมีพวกเกี่ยวกับ เอส พี ออฟ สอง ถูกต้องหลบหลีกนะครับโจมตีเวทกายภาพอะไรประมาณนี้สูงสุดขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับให้เราเลือกแลกมีชนิดพิเศษแล้วก็ธรรมดาใส่ไข่นั่นเองนะครับเทศกาลรวบรวมข้างล่างก็จะเป็นของฟาร์มเอามาแลกได้นะครับแลกเป็นเพชรนะครับโดยใช้เป็นบัตรกำหนัดนะฮะแลกนะครับหรือว่าเป็นชุดเป็นอของอัปเกรดชุดแฟชั่นสำหรับสายฟาร์มก็เอามาแลกได้เลยตามนี้นะครับมีบางอย่างที่เขาจะแจกให้เราฟรีด้วยนั่นเองนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดคุณผู้ชมจะเห็นว่าบัตรกำหนัดเนี่ยเอามาแลกเป็นพวกฉายาอะไรต่างๆที่เขาเพิ่มมาให้เราเล่นได้นั่นเองเยอะมากครับกิจกรรมเทศกาลรวบรวมนะแล้วก็เทศกาลรวบรวมสองนำกล่องนะครับรวมเซตนะฮะเอามาแลกเป็นพวกของแลกหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับเอามาแลกเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่ได้หรือว่าเป็น ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วในเติมเนอะเราก็เอามาแลกเป็นพวกปีกแฟชั่นได้นะครับอันนี้เทศกาลแลกรวมปีกสองนะครับเอามาแลกเป็นอาวุธแฟชั่นนะน่าจะเป็นสายฟาร์มนะครับใช้จ่ายสะสม หรือว่าเทศกาลเท่าตัวนะครับมอบของขวัญรับของขวัญสวัสดิการเอาหมดแล้วเหรออ๋อกิจกรรมหมดแล้วครับในเซิร์ฟเวอร์ MuPK นะครับตามที่ผมรีวิวนะฮะของแรกลูกเล่นของใหม่นะครับของแจกฟรีตามที่ผมรีวิวเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีลูกเล่นที่หลากหลายแล้วก็ของที่แจกหนักกับ patch ใหม่ในเซิร์ฟนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาเอลที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้โดยการโดยการแต่งตัวหล่อๆจากของแจกฟรีในเซิร์ฟนี้ ไปตีบอส monster ดูว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เอลยิงแต่ว่าถือดาบครับทุกคนเฮ้ยโอ้มีบอสด้วยไม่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  เราต้องไปจุด monster ตัวเล็กๆนะครับไอ้บอสตัวนี้เป็นบอสกิจกรรมที่ให้เราฟาร์มร่วมสนุกอยู่แล้วในเซิร์ฟเวอร์ MuPK นะครับเดี๋ยวมาจุดซ้ายมือดีกว่า น่าจะมี monster เล็กๆให้เราตีนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างตัวละครน่าจะตีไม่ไหวไอตัวบอสตัวใหญ่เมื่อกี้นะครับโอ้โหเจอบอสเยอะมากเดี๋ยวย้ายเมืองกันดีกว่า นี่ย้ายมาเมืองนี้ดีกว่าครับทุกคน เมืองที่เราไม่ค่อยได้มากันเลยนะครับโหถือว่ายากอยู่นะขนาดเมืองนี้มอนเรายังตียากเลยนะครับตายแล้วนะครับนี่ของ drop ไม่ได้เยอะนะครับซึ่งของ drop เนี่ยก็เป็นอของไว้สำหรับไปแลกลิงก์กรรมกิจกรรมในคานั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MuPK ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับคลิปรีวิวเกมประจำสัปดาห์ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม